แต่มีวิธีทดสอบนะคะว่าก้อนนั้นเนี่ยมันเป็นก้อนไขมันที่อ้วนลงพุงหรือเกิดจากความผิดปกติมีก้อนหรือว่ามีเนื้องอกในรังไข่กันแน่
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ คลิปที่แล้วนะคะเราพูดถึงภาวะอ้วนในผู้หญิงกันไปนะคะว่าโรคที่อาจสงสัยได้นั่นก็คือโรคถุงน้ำรังไข่หลายใบหรือ PCOS ค่ะในคลิปนี้นะคะก็ยังมีอีกหนึ่งโรคนะคะในผู้หญิงนะคะที่มักจะมีอาการแสดงนะคะมาด้วยอาการอ้วนโดยเฉพาะอ้วนลงพุงค่ะนั่นก็คือโรคเนื้องอกรังไข่ค่ะซึ่งถ้าหากว่าปล่อยทิ้งไว้ไม่รีบแก้ไขนะคะอนาคตเนื้องอกรังไข่นี้อาจกลายเป็นมะเร็งรังไข่ได้ค่ะ แค่อ้วนลงพุงหรือมีเนื้องอกรังไข่เรามาฟังกันในคลิปนี้นะคะว่าเนื้องอกรังไข่กับภาวะอ้วนลงพุงเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงวิธีสังเกตตัวเองว่าเราเนี่ยแค่อ้วนแค่มีพุงหรือเรากำลังมีเนื้องอกในรังไข่กันแน่โรคเนื้องอกรังไข่นะคะเป็นอีกหนึ่งโรคเลยนะคะที่เกิดขึ้นได้บ่อยในผู้หญิงค่ะพบได้มากเป็นอันดับ2นะคะของโรคเนื้องอกในอวัยวะสืบพันธุ์ของผู้หญิงค่ะและสามารถเกิดกับผู้หญิงได้ทุกช่วงวัยค่ะและถ้าหากว่าเป็นเนื้องอกรังไข่แล้วปล่อยทิ้งไว้นะคะไม่ได้ทำการแก้ไขรักษานะคะอาจจะทำให้ระบบต่างๆของร่างกายผิดปกติและในอนาคตเนื้องอกรังไข่นี้อาจกลายเป็นมะเร็งรังไข่ได้ค่ะซึ่งโรคมะเร็งรังไข่นะคะเป็นโรคมะเร็งชนิดหนึ่งที่ผลการรักษาไม่ค่อยดีค่ะผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะเสียชีวิตด้วยโรคนี้นะคะ ซึ่งเนื้องอกรังไข่นะคะสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งชนิดเนื้องอกธรรมดามีทั้งที่เป็นถุงน้ำหรือเป็นซีสต์ในรังไข่ค่ะและอาจจะกลายเป็นเนื้อร้ายหรือเป็นมะเร็งรังไข่ได้นะคะ สัญญาณเตือนเนื้องอกรังไข่สัญญาณเตือนเกี่ยวกับเนื้องอกรังไข่นะคะ จุดเด่นนะคะก็มักจะแสดงมาด้วยอาการประจำเดือนผิดปกติค่ะเช่นนะคะมีอาการปวดท้องประจำเดือนประจำเดือนมาผิดปกติ มีอาการปัสสาวะบ่อยนะคะเนื่องจากก้อนนะคะที่รังไข่นะคะมีขนาดโตขึ้นแล้วก็ไปกดเบียดนะคะกระเพาะปัสสาวะทำให้ความจุของปัสสาวะลดลงหรือแสดงอาการมาด้วยนะคะถ่ายอุจจาระลำบากค่ะก็เนื่องจากก้อนนะคะที่รังไข่ที่มันโตขึ้นเนี่ยมันไปกดเบียดนะคะลำไส้ใหญ่ที่ต่อกับบริเวณทวารหนักจึงทำให้การขับถ่ายอุจจาระนั้นลำบากค่ะมีอาการท้องผูกและเมื่ออาการรุนแรงขึ้นนะคะก็จะสังเกตได้ว่ามีอาการท้องโตหรือว่าท้องมานค่ะเพราะว่ามีก้อนในช่องท้องบางคนมีอาการท้องมานนะคะมีน้ำในท้องด้วยนะคะซึ่งคุณหมอต้องรักษานะคะด้วยการเจาะท้องนะคะระบายเอาน้ำในท้องออกค่ะซึ่งเมื่อก้อนมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะก็จะทำให้ท้องของผู้หญิงนะคะโตขึ้นจนทำให้ลักษณะของหน้าท้องนะคะเหมือนคนตั้งครรภ์หรือว่าเหมือนคนอ้วนได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าคุณผู้หญิงนะคะสังเกตว่าตัวเองเนี่ยมีหน้าท้องที่ใหญ่ขึ้นแต่ส่วนอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ขึ้นก็คือไม่ได้อ้วนขึ้นตามขนาดของหน้าท้องมีเพียงท้องเท่านั้นนะคะที่ใหญ่ขึ้นมาลักษณะเหมือนคนตั้งครรภ์หรือว่าอ้วนลงพุงนะคะก็อย่าเพิ่งตัดสินนะคะว่าตัวเองเนี่ยอ้วนลงพุง แต่มีวิธีทดสอบนะคะว่าก้อนนั้นเนี่ยมันเป็นก้อนไขมันที่อ้วนลงพุงหรือเกิดจากความผิดปกติมีก้อนหรือว่ามีเนื้องอกในรังไข่กันแน่ วิธีที่1นะคะก็คือให้นอนราบกับพื้นค่ะแล้วสังเกตก้อนที่หน้าท้องนะคะ ถ้าหากว่านอนราบแล้วนะคะ ก้อนนั้นมันยังปูดนูนขึ้นมา หรือว่าท้องยังป่องอยู่นะคะ นั่นแสดงว่าไม่ปกติค่ะ การสังเกตข้อที่2นะคะ ก็คือสังเกตเวลาที่เราปวดปัสสาวะค่ะ เวลาที่ปวดปัสสาวะนะคะ น้ำปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะนะคะ จะดันก้อนเนื้องอกให้ลอยสูงขึ้นมาติดกับผนังหน้าท้อง จะทำให้รู้สึกว่าแน่นท้องหรือว่าแน่นท้องมากผิดปกติในเวลาที่ปวดปัสสาวะ แล้วลองคลำดูนะคะ ถ้าหากพบว่ามันมีก้อนในท้องนะคะ อันนี้นะคะควรรีบไปพบแพทย์เลยค่ะ ผู้หญิงเรานะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมีหน้าท้องค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่ามีไขมันสะสมได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าหากว่าหน้าท้องนั้นมันใหญ่ผิดปกติ นอนราบแล้วมันก็ยังป่องมีก้อนยื่นออกมานะคะ อันนี้ก็ไม่ควรนิ่งนอนใจค่ะ ควรหมั่นสังเกตตัวเองนะคะ คลำแล้วรู้สึกว่าก้อนมันใหญ่มาก มีลักษณะแข็งผิดปกติ คลำได้ก้อนผิดปกติ ดูเหมือนมันไม่ใช่ไขมันนะคะ ก็ไม่ควรทิ้งไว้ ไม่ควรนิ่งนอนใจค่ะ โรคเนื้องอกรังไข่นะคะ เกิดขึ้นได้กับผู้หญิงทุกวัยค่ะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ